สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้มนะคะ แล้วก็ iaumreview ดอท คอม จะมาพามารู้จักกับเคสที่เหมาะกับช่วงสงกรานต์มากๆเลย หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ กับชื่อ LifeProof กับการใช้งานกับเจ้า iPhone สี่ เอส หรือว่า iPhone สี่ ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้เนี่ยเจ้า LifeProof ก็มาอยู่ในมาเป็นเคสสำหรับเจ้า iPhone ห้า แล้วนะคะ ตัวนี้ก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าจะทำอะไรได้บ้าง อย่างที่เห็นนะคะ ด้านหน้าก็จะเขียนว่ามี waterproof มี dirtproof snowproof แล้วก็ shockproof ค่ะ ก็การทำงานของมันเนี่ย waterproof เนี่ยก็จะ proof ได้อยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่ สอง เมตร ระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันพวกฝุ่นได้ ตกก็ test ได้ที่ประมาณ สอง เมตร drop เหมือนกันนะคะ แต่เรื่องตกนี่วันนี้อาจจะไม่ได้ test ให้ดูค่ะ แล้วก็สามารถฟังเพลงในน้ำได้ แล้วก็สามารถที่จะกด สไลด์เลื่อนหรือว่าเล่นตามปกติในน้ำได้นะคะ วันนี้อุ้มก็ได้มาสองสีค่ะ ก็คือเป็นสีดำอันนี้ แล้วก็เป็นสี ขาวนะคะ เป็นก็คือตัวเคสจะเป็นสีเทาๆค่ะ เดี๋ยวอุ้มแกะมาให้ดูเลยนะคะ ทั้งสองตัวค่ะ ว่าเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาของกล่องนะคะ
เป็น
ก็ด้านหลังก็จะมีเขียนเขียนอย่างที่อุ้มบอกไปว่ามันมี proof อะไรบ้างค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสีสีเทาก็คือสีสำหรับเครื่องสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ สวยงามทั้งสองสีค่ะ ตัวนี้อุ้มก็จัดมาจากที่ร้าน บาบ้า iPhone นะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ บาบ้า ไอโฟน ดอท คอม ค่ะ เดี๋ยวมาแกะ เป็นสีขาวให้ดูเลยนะคะ เพราะว่า ของที่เตรียมรอเชือดเป็นสีขาวค่ะ นี่นะคะ ก็ทำการแกะออกมาได้เลย นี่ เมื่อแกะออกมาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอเคสเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ ประกบอยู่ด้านในก็จะมีเป็นพวกวิธีการประกอบ นะคะ วิธีการใช้งานต่างๆ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำให้ดูว่าเราควรจะประกอบประกอบประกอบมันยังไงบ้างนะคะ อันนี้ จากที่เราเห็นค่ะว่ามันก็คือเป็นเคสปกติ อาจจะดูแบบไม่หนาแน่นหรือว่าน่ากลัวหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูเลยนะคะ ว่าเวลาใส่เนี่ยใส่ยังไงค่ะ สำหรับใครที่ติดพวกสติกเกอร์กันรอยแบบอุ้มนี่อยู่นี่อาจจะอาจจะ เครียดนิดนึง เพราะว่าเวลาใส่แล้วอาจจะทำให้ตัวสติกเกอร์นะคะถลนเข้าไปนิดเราแกะเคสมาครั้งแรกนะคะ
ตอนนี้
มันก็จะปิดอยู่แบบนี้เลย แน่นๆแบบนี้นะคะถ้าเราจะใส่เนี่ยเราก็ทำการแกะ ดึงตรงจุกด้านหลังด้านล่างออกค่ะ นี่อันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องไปหมุนมันนะคะ ก็คือปล่อยมันไว้อย่างนี้ แล้วก็มันจะมีแง่งอยู่ ด้านนี้ก็ได้นะคะ เราก็ทำการ ดึงมันออกมาเลย เหมือนอารมณ์เปิดฝาทัพเปอร์แวร์ค่ะ คือตรงด้านล่างเนี่ยก็จะมีซีลยางอยู่นะคะ วิธีการใส่เนี่ย คว่ำเครื่องลงนะคะ แล้วก็เอาตูด แนะนำให้เอาตูดลงก่อน โดยเฉพาะคนที่ใส่พวกสติกเกอร์อยู่ค่ะ แล้วก็กด ด้านบนลงไป ให้สนิทนะคะ หลังจากสนิทเสร็จปุ๊บก็เอาฝาด้านล่างปิดเหมือน Tupperware ค่ะ เหมือนเลยนะคะ แต่ทีนี้ตอนปิดเนี่ยเอ่อต้องเช็คให้ดีว่า เราทำการปิดรอบแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าอันนี้อาจส่งผลต่อ เงิน สองหมื่นห้าพัน ในกระเป๋าคุณได้ <laughs> ถ้าปิดไม่สนิทนะคะ ก็เช็คให้ดีค่ะ นี่นะคะ ก็ ปิดแล้วก็เช็คดูให้สนิทเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกมุมอย่าให้เหลือรอยต่อใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ พอสนิทเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็เป็นตัวปิด สำหรับสายเสียบนะคะ Lightning ค่ะ เราก็ปิดฝาเข้าไป ปุ๊บ ปิดปุ๊บนะคะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ย อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือ มันคือจุกหูฟังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องหมุนมันให้แน่น เพื่อไม่ให้น้ำสามารถเข้าไปที่หูฟังได้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกอบ LifeProof Case กับเจ้า iPhone ห้า ตัวนี้ค่ะ มาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยปุ่มกดทุกอย่างจะเริ่มกดยากขึ้นนะคะ สไลด์เราก็อาจจะแบบไม่ได้สไลด์ง่ายง่ายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เวลากดหน้าจออย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะปุ่ม Home เนี่ยปุ่ม Home อาจจะกดยากกว่าปกตินิดนึงนะคะ เวลาถ่ายรูปค่ะก็ถ่ายได้ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ก็คือมีความชัดเจนค่ะ แล้วก็ ถ้าอยู่บนบกเนี่ยเราอาจจะยังถ่าย ถ่ายสิ่งของต่างๆนานาได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเมื่ออยู่ในน้ำแล้วเนี่ยอุ้มแนะนำให้เวลาจะถ่ายรูปหรือว่าจะ เข้าไปที่ส่วนต่างๆเนี่ย แนะนำให้เปิดเป็นตัว Assistive นะคะ ที่ มีปุ่ม Setting ไว้บนหน้าจอนะคะ ปุ่ม Home ไว้บนหน้าจอ ก็คือเข้าไปที่ General ค่ะ แล้วก็ Accessibility ค่ะ ทำการเปิด Assistive Touch ตรงนี้นะคะ เพื่อให้มี เมนู ตัวนี้ขึ้นมาให้อยู่บนหน้าจอนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับปุ่มปุ่ม Home ค่ะ ทีนี้เมื่อพร้อมแล้วนะคะก็จะ เอาลงน้ำกันเลยดีกว่า <laughs> นะคะ เอาลงน้ำเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ปู๊ ลงแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เขาพูดมาว่ามันลึกได้ที่สองเมตร วันนั้นก็เอาไปเล่นแล้วค่ะ สองเมตรก็ยังขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ เป็นแบบเตี้ยๆทำสั้นธรรมดานะคะ ให้ดูสนุกสนานเฉยๆ ด้านหลังนะคะ ก็จะยังเห็นเป็นตัวโลโก้ของ iPhone อยู่นะคะ ของ Apple อยู่นะคะ ก็สวยงามดีค่ะ อันนี้ก็จุ่มได้นะคะ แล้วก็ ใช้งานอย่างนี้ได้เลยนะคะ จริงๆ เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูว่า เวลาอยู่ในน้ำนะคะ มันใช้งานได้อยู่นะคะ เดี๋ยวอุ้มหยิบขึ้นมา แล้วแกะกันให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นไง ก่อนอื่นเนี่ย เช็ดเช็ดก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ <coughs> เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปในเครื่องนะคะ ก็ทำการเช็ดตัว case ก่อน อันนี้นะคะ ก็เล่นเว็บได้ปกติเหมือนกันนี่ เห็นเป็นจางๆนะคะ เป็น iaumreview ค่ะ ก็เราทำการเช็ดที่ตัว case ก่อนนะคะ ผ้าก็มีการมีแถมมาให้นะคะสำหรับผ้าตัวนี้ ทำการเช็ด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  เช็ดมือเราด้วยนะคะ ไม่ให้มันเปียก เราทำการเช็ดเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็เช็ดแบบหมาดๆนะคะ เราก็ทำการเปิดค่ะ เปิด เปิดให้ดูกันเลย ไม่มี ไม่มีรอยน้ำนะคะ สำหรับตรงสายไลนิ่งนะคะ ไม่มีนะคะ พอไม่มีปุ๊บเราก็เปิดเลยดีกว่า ฟึบ เปิดฝาหลังนะคะ เปิด ฟึบ นี่ ก็ที่หยดน้ำนะคะ เป็นที่หยดที่มือที่นิ้วเมื่อกี้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วไม่มี ไม่มีน้ำ ไม่มีรอยน้ำเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีนะคะ เราก็แกะตัวเครื่องออกมาให้ชมกัน นี่ค่ะ ก็เครื่องของเราก็ยังอยู่แบบปกติ โดยที่ไม่มีน้ำเข้าไปเบียดเบียนนะคะ แล้วก็ยังเดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะว่าเป็นเครื่องเดิม ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับเจ้า iPhone ห้า ก็จะให้ได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าเราเปิดหน้าจออยู่จริงๆ ไม่ได้เอาเครื่องปลอมมา มาใส่ case ให้ชมนะคะ อันนี้ก็จุ่มลงมาเลยค่ะแบบนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีหน้าจอที่เปิดอยู่อยู่ในน้ำอย่างนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าพอไปอยู่ใต้น้ำปุ๊บมันก็จะเลื่อนยากขึ้นพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาปุ๊บก็จะเลื่อนได้ตามปกตินะคะ ต้องใช้แรงสไลด์นิดนึงค่ะ เราสามารถที่จะกดถ่ายรูปในน้ำได้ ถ้าให้แนะนำนะคะ ก็ควรจะเป็นใช้ปุ่มบวกข้างๆเนี่ยถ่ายมันก็จะง่ายกว่าค่ะนี่ก็ลองถ่ายหนึ่งรูปให้ชมนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วก็เอากดขึ้นมาดูรูปได้ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นภาพที่ถ่ายในน้ำเมื่อกี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ชัดเจนสวยงามดีนะคะ ก็จะเป็นภาพถ่ายใต้น้ำเก๋ๆให้ให้เราได้ลองเล่นกันได้ค่ะ ก็นอกจากนี้เนี่ย เดี๋ยวลองเปิด YouTube ให้ดูในน้ำนะคะ เปิดสักคลิปหนึ่งนะคะ เอ่อสมมติเปิดอันนี้ก็ได้ Review Oppo นะคะ จะเร่งเสียงให้สุดนะคะ
ถ้าเทียบกับเจ้า Lumia เก้าสองศูนย์แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าเยอะเลยนะคะ
ก็จะได้ยินเสียงนะคะ
ถือสัมผัสแล้วจะรู้เลยว่า
แล้วก็ใส่ลงไป เสียงก็ยังดังออกมาจากในน้ำนะคะ อาจจะไม่ได้ชัดเจนมาก แต่ก็ยังได้ยินอยู่ค่ะ ก็สรุปเลยนะนะคะว่าเจ้า LifeProof เนี่ยสามารถที่จะพูฟได้จริงๆว่ามันกันน้ำ กันกันฝุ่นนะคะ แล้วก็กันกระแทก แต่ว่าอย่าเอาหน้าจอลงค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยไม่มีอะไรป้องกันเลยนะคะ ก็โดยรวมแล้วน่าใช้งานค่ะสำหรับช่วง songkran ปีนี้หรือว่าถ้าเราต้องการออกจากบ้านแล้วก็เราไม่อยากระวังฝนหรืออะไรอย่างนี้ก็น่าสนใจมากๆนะคะ กับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จากที่อุ้มซื้อมานี่ก็จะเป็นของ บาบ้า ไอโฟน ดอท คอม นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ